เอาไปไหนวะ เอาไปไหนวะ โอ้ย มันต้องเล่นอีก โอ้ กูว่าเล่นเบิดมื้อเลยฮอดบ้าน ไปเลยพาด้วย มา ไปขึ้นรถกัน กินก่อน
มานี่ก่อน
โอ้โห
อย่าเหยียบ อย่าเหยียบ อย่า อย่า
กดเลย กดเลย
หนูเอาไปนู่นสิลูก มันตก อ่ะ พี่เนยถ่ายให้
กดนี่ กดนี่ ถอยหลังนี่ นี่ อันนี้ถอยหลังนี่ นะโมนี่ ปล่อยก่อน ปล่อยมือนี่ เดี๋ยวพ่อบอกนี่ ไม่เนี่ย เดี๋ยวพ่อบอกนี่ อันนี้กดถอยหลังนี่ ถอยนี่ ถอยมา เลี้ยวมา จืด นี่ อันนี้ไปหน้า นี่ไปหน้า ดูดิ นี่ นี่กดไปหน้า นี่ นี่กดตรงนี้ นี่ นะโมกดดิ ดู ดูนี่ นี่ ไม่กดตรงนี้ อันนี้มันเลี้ยวนี่ เออ กดนี่ไปหน้า มันมาแล้ว มันมาหานะโม เห็นไหม มันมาหานะโมแล้ว เอามาหานะโม
มานั่ง
เอาเบรก เบรก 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 เบรก
หลบมันสิ
เอา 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 เออ ถอยหลัง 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 เออ
โอ้ ถอยหลังกับเป็น
เอา ถอยหลัง เออ
เอานั่นน่ะ นั่น
เอาวินว่ะ
เอาไปหน้า ไปหน้า ไปหน้า ไปหน้าก่อน เดินหน้า เดินหน้า เปลี่ยนเดินหน้า เออ เดินหน้า โอเค นี่เดินหน้ามา
เดินหน้า
เอาลูกชิ้นมา มากิน เดี๋ยวมากินนี่ก่อน โอ้ ครับ ได้รถแล่นเลยเนี่ย โอ้
ได้เกิบใหม่ก็แล่น ได้รถก็แล่น
กดเอาลูก กดเอา กดเอา
กดเอา เออ อย่าไปเข็นนั่น เอา มันมีถ่านที่สามก้อน เอาไว้แค่นี้ไม่ได้เบิด นี่เปลี่ยนถ่าน เออ ถอยหลังอ่ะ ถอยหลัง นี่ นี่ถอยหลังตัวนี้นี่ อันนี้ถอยหลัง เออ อันนี้ไปหน้า นี่ นี่ ดู ดูนี่ก่อน
ยินหัวแล้ว
อันนี้ไปหน้า อันนี้ถอยหลัง โอเค เออ นี่ไปหน้า อันนี้ถอยหลัง
กดตะเลียว
เก่งจังเลยวะ เออ เอา เลี้ยวอีกฝั่งนึง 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 กดอีกฝั่งนึง กดอีกฝั่งนึง กดอีกฝั่งนึงดิ
อย่าวิ่งนะหนู อย่าวิ่ง นะโม อย่าวิ่ง กดมัน กด
ทำแบบนี้นะ ทำแบบนี้ น้องไม่มีมี
เอากินนี่ก่อนนะ กินก่อน อย่าขึ้นหรอก
อยากเล่นแล้ว
คือบ่เอิ้นมันมา ไปจับมันมาหยัง
บ่ทันหู บ่ทัน ถอย กดถอย
กดถอย กดข้างหลัง กดตัวนี้
ข้างหลัง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาพี่เนยแกะแล้ว
รถป่ะ มาขึ้นรถป่ะ เอากินนี่ก่อนนะ เติมพลังก่อน เหนื่อยแล้วนะ
ว้าว นั่งข้างนั่งแน่แท้
เอามากลับขึ้นรถเถอะ เราไปเล่นในบ้านปะ ไปขึ้นรถปะ มาปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวแบตขาด โอเค เอา
แค่อันหมอ
เอ้า แล้วหนูไม่พูดเหรอลูก แม่ก็ถามหนูว่าหนูอยากได้อะไร
อยากเอา
ไปเรียนตามหมออะ
ใช่ เรียนตามหมอเลย
ใช่
มารถมารถมารถ รถมา
รถมาข้ามเลย
เออ อยากขึ้นระบบ
ที่ได้ไปเล่นตามหมอแม่ แม่บอกว่า
ปิดยังไง เปิดยังไง ก็อยากได้ แต่ว่าเราบ่บอก
มันเป็นหยังคือบ่บอก
บ่รู้อะ แต่ว่าเราอยากได้
ให้พ่อพาไปซื้อไป
พ่อไปซื้อ แม่แดงๆ ที่ไหน ที่ไหน แดงๆ อยู่ที่ไหน
เบิ่งเอา